อ้าวอัปเดตใหม่ ในเอาบอกไม่อัพแบบวันเสาร์เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย แอดมินเกย์วะ ไม่อัพไม่ใช่เลย <laughs> อัปเดตใหม่แล้วครับผมก็นะฮะมีอีเวนต์ให้นะครับผมน่าจะประมาณวัน <laughs> สองทุ่ม <coughs> วางคำโปทำไมลูกเพ่ โอ้โหเพลินเลย จริงๆเราก็ไม่ต้องตกปลาก็ได้นะครับเพราะว่า เราจะเป็นพระเจ้าของในเซิร์ฟนี้ นะครับผมเฮ้ยใครมาปล่อยเมกาลาดอนไว้ตรงนี้เนี่ย โอ้โห <laughs> พี่เมกาลาดอนน่าจะลำบากนะครับผมน่าจะแบบพาดกับ สะพานนะฮะ ทำทำไมเนี่ย พี่เมกาลาดอนจ้า แดกผมทีเออไม่ใช่เฮ้ยดูดิ ย่างเทนะครับนี่คือผมได้อยู่กับเมกาลาดอนแบบใกล้ชิดนะครับในเซิร์ฟ test <coughs> ใช่ครับผมลิงก์ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับถ้าใครอยากจะลองเบ็ดใหม่ๆในเซิร์ฟนี้อะนะเฮ้ย very good เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเบ็ดใหม่ๆนั้น ก็จะเป็น ก็จะเป็นเบ็ด นี้ใหม่มาก ช่วย เพียงแค่คุณนั้นใส่โค้ดลงไปในเซิร์ฟคุณก็จะได้เบ็ดที่คุณต้องการกับเงินอีกแสนล้าน <laughs> แสนล้านเลยเหรอพี่ โอ้โหนึกว่าแฮกเกอร์ปะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเราจะเป็นอภิมหาเศรษฐีในหนึ่งวินาที นะฮะจริงๆแล้วอาจจะไม่ถึงถ้าคุณใส่โค้ดไวกว่านี้นี่ก็คือ การฟาร์มเวลที่ไวโคตรๆไอคนนั้นเดินมาอีกทีคงงงเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนาย เฮ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยนั่นโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ยกูวางกงปูตั้งแปดสิบชั่วโมง แกมาหนึ่งวินาทีแกเป็นเทพบ้า ไอ้กุย เอาละครับเขากำลังจะโดดและโวยวายเขากำลังส่งผมให้แบนเดี๋ยวนี้ จะแบนผมได้ยังไงมันเป็นเซิร์ฟ test ปะโท ฟังปากนะชานะคะเซิร์ฟ test ค่ะเฮ้ยเขากำลังจะบอกว่าส่งรายชื่อเดี๋ยวนี้เออถ้าแอดมินมันเข้าใจผิดว่า รายชื่อแบบนึกว่าเซิร์ฟจริงทำไงเดียเนี่ยส่งไปแบนว่ามันมีเงินแสนล้านอย่างเงี้ยให้กูบินฟรีเลยนะเว้ย <laughs> เฮ้ยผมเปล่านะแบนอะไรผมผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะดูครับอุ้ยราคาหนึ่งบาทหมดเลยครับนี่ของใหม่เลยเนี่ยโอ้ยของใหม่อัปเดตวันเสาร์นี้ครับ เคในราคาหนึ่ง Robux ให้แบบซื้อทดลองซื้ออะไรอย่างงี้ป่ะนะฮะเราทดลองซื้อเราเสียตังค์หนึ่ง Robux อุ้ย อุ้ย game pass ใหม่ครับ อุ้ยนี่ game pass ที่จะสามารถเลือกเรือที่ไหนก็ได้ เรียกเรือที่ไหนก็ได้ครับ เราจะไม่ต้องว่ายน้ำอย่างโดดเดี่ยวอีกแล้ว โคตรแหลมเลยฮะ แล้วก็มี game pass อะไรวะ เกม game pass เดี๋ยวต้องซื้ออันนี้ก่อน เออ game pass อย่างอันนี้เนี่ยจะแบบโคตรดีนะครับสำหรับใครที่สายประมูลปลาแบบนอกสถานที่นะ เนี่ยโคตรดีฮะ แบบสามารถที่จะไม่ต้องกลับมาเกาะแรกแล้วเข้าใจปะคือเราสามารถประเมินปลาที่ไหนก็ได้เข้าใจไหม คือเราสามารถที่จะอยู่กลางทะเลหรือว่าจะอยู่ไหนของโลกใบนี้ เราก็เอาปลายกขึ้นมาแล้วก็ประเมินด้วยตัวเองนะครับ เฮ้ยเราประเมินเองเราโกงราคาไม่ได้อะ ใช่ไหมเราเราก็โกงราคาได้ดิเราเราไม่จ่ายตังค์นะ <laughs> เออเราเป็นคนประเมินไงเราก็จะเอาปลาแบบแบบไหนก็ได้เข้าใจป่ะเราเป็นคนประเมินเข้าใจไหม นายต้องเข้าใจเราสิ เราเป็นคนประเมินเองอ่ะ เออเราก็ไม่ต้องโดนโกงโดนเกรียนแล้วไงเราเราเกรียนตัวเอง เอาละครับท่านผู้ชมครับแล้วนี่คือที่เรียกเรือใช่ไหมเราจะเรียกต้องอยู่บนบกเหรอ อ้าวอยู่ในน้ำเราเรียกได้ไหม ไม่ได้เหรอไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาเลย อะไรอ่ะ โอ้อะไรอ่ะโอ้โหรู้ว่าเรามีเรืออยู่แล้ว โอ้ช่างมันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาลอง นี่ดีกว่านะครับประเมินปลาดีกว่าเฮ้ยโอ้นี่ไงมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่เนี่ยช่องเนี้ย เราสามารถควักปลาขึ้นมาจากในกระเป๋านะฮะแล้วก็ใส่ไปเลยครับเฮ้ยร้อยแปดสิบเหรอ อ๋อมันน่าจะเป็นเซิร์ฟ test เออน่าจะเป็นเซิร์ฟ test เราต้องเข้าใจหน่อยนะฮะอะไรอ่ะ โอ้โหง่ายดายมาก
อุปกรณ์ช็อปตอนนี้มีอุปกรณ์จัดเต็มกับแบบตกปลาแบบจุกๆมีทั้งไอดีไก่สุดเทพแบบโคตรเยอะ
และยังไม่พอยังมีบริการรับฟาร์มเร็วๆนี้
ที่กำลังจะมาแบบโคตรเร็วนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ก็รอติดตามได้เลยนะครับรับทำทุกเบ็ดที่มันมีในเกมนี้แบบจุกๆแล้วครับน้อง
เคอตึง
แอป เอ เอฟ เค สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง เอ เอฟ เค ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม เอ เอฟ เค ฟินๆกันไปเลย
UgPhone
อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างคลิปเพื่อรับส่วนลดพิเศษ
เราสามารถที่จะแว้นเรือไปด้วยแล้วก็ประเมินปลาไปด้วยได้ โอ้โห very good มากเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปเกาะใหม่กันดีกว่า แอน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 อุ้ยดูเบ็ดดิอะไรเนี่ยก็ตึงอ่ะ เออผมก็สงสัยอยู่นะครับ ถ้าเราแบบเกิดโดนส่งรายชื่อแบบ เฮ้ยมีตังแสนล้านแบบพิมพ์ไปเฉยๆอ่ะ แต่ เขาไม่ได้ใส่ว่าเซิร์ฟ test เฮ้ยกูจะโดนแบนแบบวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยใช่อ่ะโอ้ไม่น่าใช่มั้งเราอย่าไปคิดมากดิเออเขาก็แบบแค่วางกงนานเฉยๆไงเขาไม่รู้ไงเข้าใจป่ะแต่เรารู้เราก็แบบเราก็ตึงไงเออเฮ้ยมาละมากอใหม่แล้วครับท่านผู้ชมครับ เอ้ยอุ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 ้ยอะไรอะ อะไรอะอุ๊ยเฮ้ย อย่าทำกับพี่อย่างนี้ เฮ้ยมาแล้วครับอะไรวะเนี่ย เชี่ย เรือโจรสลัดแจ็คสเปโร่ครับ my god ไม่น่าใช่ โอ้จะเข้าในวันเสาร์นี้เหรอ ตัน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 โอเคฮะและตอนนี้คือ ตูท่าอะไรเนี่ย <laughs> ท่าอะไรเนี่ยตอนเนี้ย บ้าไปแล้ว ตัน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 ต้องมาดึบเข้าเกาะเนี่ยนะ ชีวิตนะครับผมเราจะลองมาเรียกเรือกันบนนี้ดีกว่า ว่าจะได้ไหมถ้าเราอยู่ไกลประมาณนี้ เราต้องเรียกเรือใหม่ได้เฮ้ย ท้าเบ่งพลังคามิคามิห้าเออ ฮะ เชี่ยตกปลาไม่ได้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น กับผม เกิดอะไรขึ้นกับผม <laughs> เฮ้ยได้ละได้ละเฮ้ยอะบะ อะปะจะ อะเออ เออเอ้ยตกปลาไม่ได้ครับทุกคน บ้านะอย่างนี้จะเสกเรือยังไงเนี่ย <laughs> ตกปลายังไม่ได้เลยเอ้ยจะบ้าไปแล้ว บ้านะ บ้านะ บ้ากันอะแล้วกดอะไรได้บ้างอ้าวกดอะไรไม่ได้เลย โอ้ โอ้แย่แล้ว กดอะไรไม่ได้เลยครับทุกคนน่าจะน่าจะค้างหรือเปล่า น่าจะเกี่ยวกับเซิร์ฟ ใช่ไหมเซิร์ฟ test เออ อะไรอะ อะไรอะอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าคุณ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  คุณโดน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 แบนอะ อย่าบอกนะให้คนเมื่อกี้มันแจ้งแบนเรา <laughs> ไม่น่าใช่เออเน็ตเราแค่กากเฉยๆเออ เน็ตเราแค่กากไงเราก็ต้องรอนะ รอเอ๊ะมันนานจังวะ เฮ้ยอย่าบอกนะเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเปล่านะพี่พี่ดูด้วยดีมันเซิร์ฟ test พี่โอ้จะมาแบนกันมั่วๆอะไรอู้ บ้าบอนะ แบนอะไรแบนมั่วเออ เฮ้ย แต่ของไม่ดีนะ <laughs> ไม่มันนานไปว่ะ ไม่นะ อย่าบอกว่าโดนแบนจริงอะ ให้พูดเป็นเล่น <laughs> เฮ้ย <laughs> เฮ้ยไม่ขำนะเว้ย ไม่ขำนะ ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ เฮ้ยโดนแบนจริงเหรอ ใครที่ตามหาเซิร์ฟออโรรา ตั้งแต่แปดโมงเช้ายันเที่ยงคืนวันเสาร์อาทิตย์นี้เปิดเปิดแปดโมงเช้ายันเที่ยงคืนนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ ที่ที่ที่เออเขาไม่ได้จ่ายนะแต่เราก็โปรโมทให้เขาหน่อยนะครับเพราะเรามาบ่อย <laughs>